เป็นเรื่องปกติของวัยรุ่นที่มักจะมีปัญหาเรื่องสิว จะมากจะน้อย ก็แล้วแต่บุคคลและองค์ประกอบต่างๆ แขกรับเชิญในวันนี้เป็นอีกคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องสิวอักเสบ ทั้งยังมีโรคภูมิแพ้ ประกอบกับฮอร์โมนไม่ปกติ จึงทำให้การรักษาสิวให้หายขาด ไม่ง่ายเหมือนอย่างที่คิด แอนระวีวรรณเดิมทีเป็นหญิงสาววัยรุ่นที่มีหน้าตาเกลี้ยงเกลาแต่ด้วยความที่มีโรคประจำตัวคือโรคภูมิแพ้ เมื่ออยู่ในที่ที่มีฝุ่นมาก ก็จะมีผื่นเห่อขึ้นตามตัว จนบางครั้งก็เกิดสิวเห่อขึ้นตามใบหน้าด้วย และเมื่อปีกลาย น้องแอนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสิวอย่างรุนแรง เนื่องจากเรียนหนักและทำงานควบคู่ไปด้วย
ถ้าว่ากันตามหลักการแพทย์โดยทั่วไปเราถือว่าสิวเป็นกลุ่มอาการอักเสบของต่อม รูขุมขนเนี่ยเนี่ยฮะที่อยู่บริเวณใบหน้านะครับแต่ว่าบางทีก็ไม่ใช่อักเสบอยู่แค่บริเวณใบหน้าเท่านั้นนะคือบางคนก็ขึ้นที่บริเวณคอบ่าไหล่นะครับก็ก็เป็นไปได้นะฮะอันนี้เนี่ย มันก็มีหลายสาเหตุบางคนก็บอกเกิดจากตัวแบคทีเรียบางชนิดนะครับที่อาศัยอยู่แล้วก็เมื่อวันดีคืนดีเกิดการอักเสบขึ้นมา อีกส่วนหนึ่งมันเป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของระบบฮอร์โมนเพศด้วยนะครับโดยเฉพาะในผู้หญิงจะเห็นชัดในช่วงก่อนที่ จะมีประจำเดือนเนี่ยจะเป็นช่วงที่ฮอร์โมนมันผันผวน แล้วก็จะทำให้ ในช่วงฮอร์โมนที่ผันผวนเนี่ยสิวมันอักเสบได้ง่ายนะครับอีกประเด็นหนึ่งซึ่งซึ่งเราคิดว่าเป็นสาเหตุที่ลึกลงไปกว่าการมองว่ามีแบคทีเรียหรือการอักเสบที่บริเวณหัวสิวเนี่ยคอมิโดนเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือคนคนนั้นมีโอกาสที่ร่างกายจะเกิดการอักเสบได้ง่ายกว่าปกติซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ย้อนลงไปถึงเรื่องของว่าเอ๊ะเขาใช้ไลฟ์สไตล์ยังไงกินยังไงอยู่ยังไงบางคนเนี่ยกินอาหารแบบที่เป็นเป็นฟาสต์ฟู้ดนะครับมีการแต่งสีแต่งกลิ่นมีการใช้ผงชูรสนะครับซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของมลภาวะที่เข้าสู่ร่างกายและเมื่อสะสมมากๆเข้าก็ยิ่งทำให้การอักเสบตรงนี้มันเป็นได้ง่ายขึ้น
ก็แอนมีโรคส่วนตัวตั้งแต่เด็กค่ะ คือเป็นภูมิแพ้ตั้งแต่เด็กเลยเพราะว่าแพ้นม ตั้งแต่เกิดมากินนมแม่ไม่ได้เลย ก็เลยทำให้ภูมิต้านทานต่ำแล้วพอโตมาก็คือเหมือนแบบเวลาเจออากาศหรือเจอน้ำที่เปลี่ยนไป อย่างถ้าไปต่างประเทศนี่ไปไม่ได้เลย เพราะว่าผื่นจะขึ้นทั้งตัว ก็คือจะเป็นอะไรประมาณนี้ แล้วสิวที่เกิดขึ้นคือ ตอนแรกไม่ได้เป็นค่ะ แต่ว่าเหมือนไปทำงาน แล้วบริษัทเนี่ยเป็นโรงงานรถยนต์ก็คือบริษัท Honda แล้วประมาณว่าด้วยความที่ส่วนตัวแอนเป็นภูมิแพ้ง่ายอยู่แล้ว แล้วแอนต้องทำงานเกี่ยวกับรถยนต์ก็ อาจจะเจอฝุ่นเจออะไรที่แบบตามเอกสารเนี่ยค่ะก็ตั้งแต่นั้นมาก็คือขึ้นมาเลยค่ะทั้งผื่นแพ้แล้วก็สิวค่ะที่หนักที่สุดก็คือแบบเป็นทางหน้าค่ะคือเรียกได้ว่าเสียโฉมไปเลยคือเป็นทางหน้าแล้วแอนเป็นคนที่ผิว sensitive อยู่แล้วแล้วคือด้วยการที่ไปหาหมอก็คือหาตามคลินิก skin ชื่อดังค่ะแต่ว่าแอนมีกฎพื้นฐานอย่างหนึ่งคือแอนไม่สามารถใช้ยาเหมือนคนอื่นได้เพราะแอนผิวบางมากคือ sensitive มาก แล้วพอมีครั้งหนึ่งที่แอนไปหาที่โรงพยาบาลนะคะก็คือได้รับยาหมอ จากหมอมาก็คือยารักษาสิวทั่วไปทาก่อนล้างหน้าที่คนอื่นเขาใช้กันแต่ผลปรากฏว่าแอนหน้าไหม้ทั้งหน้าเลยค่ะก็คือก็ทีนี้ก็คือแบบกลายเป็นว่าเสียโฉมไปเลยค่ะ ตอนแรกแอนก็ไม่เชื่อก็ไม่มาค่ะตอนหลังเหมือนแบบ ก็มาคุยกับคุณหมอเองด้วยการส่วนตัวว่าคือไม่มีอะไรจะเสียแล้วก็เลยลองมานั่งคุยดูว่าคุณหมอบอกว่ามันมีหลายวิธีที่ไม่ต้องกินยาก็ได้เพราะแอนเป็นคนหนึ่งที่แบบกินยาไม่ได้ sensitive ทายาไม่ได้คุณหมอเลยบอกว่ามันมีอะไรที่นอกเหนือการทายากินยาอะไรเงี้ยค่ะก็เลยลองมาดูค่ะ
ครั้งแรกที่เราได้ได้เจอน้องแอนเนี่ยนะครับก็เป็นช่วงราวธันวานะครับเดือนธันวาซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็คือเพิ่งออกจาก โรงพยาบาลเรื่องของอาการแพ้ทั้งตัวเนี่ยนะครับนะก็เออเราก็เลยดูว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับว่าส่วนหนึ่งที่อาการสิวอักเสบมันเป็นแค่ผลตามมาจากการที่ผิวแพ้ง่ายด้วยส่วนหนึ่งแล้วมันมีการอักเสบซ้ำซ้อนขึ้นมานะเพราะฉะนั้นเรามองว่าส่วนหนึ่งเนี่ยโดยสภาวะแวดล้อมการทำงานมันมีมลพิษมันมีสารพิษสารเสีย ที่อาจจะสะสมอยู่ในร่างกายโดยที่เราไม่รู้ดังนั้นเนี่ย step แรกของการรักษาจึงมุ่งเน้นไปที่เรื่องของการ ล้างเอาพิษ ออกจากร่างกายซึ่งกระบวนการที่เลือกให้น้องแอนใช้ก็คือเป็นสมุนไพรไทย สมุนไพรไทยเนี่ย หลายๆตัวจะมีคุณสมบัติที่เรียกว่าเป็นยารุรุก็คือว่ากินแล้วจะมีการขับเอาสารพิษออกถ้าแปลเป็นภาษาสมัยใหม่ก็คือดีท็อกแบบไทยๆนั่นเอง
วิธีการรักษาของคุณหมอก็คือทำตามขั้นตอนของคุณหมอบอกแต่ว่าทีนี้การรักษาแบบนี้ต้องมีกฎอย่างหนึ่งที่คุณหมอแจ้งแอนคือแบบต้องเคร่งครัดในการกินยาแต่ว่ามันไม่ได้เห็นผลเร็วเหมือนพวกคลินิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า คือมันจะได้ระยะยาวคุณหมอแจ้งอย่างนี้แต่ว่า พอแอนหาไปได้สักพักหนึ่งโอเคมันไม่ได้เห็นผลในอาทิตย์สองอาทิตย์อยู่แล้วคืออย่างผลของแอนเนี่ยที่เห็นผลชัดเจนเลยจริงๆคือ สองถึงสาม เดือนเลยค่ะ เพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้ใช้ยาแบบยาเคมีค่ะกินยาสมุนไพรมันก็เลยชั้นหนึ่งแต่ว่าผลที่ได้ก็คือพอใจค่ะก็คือแบบจากที่แอนเคยแบบเหมือนเป็นผื่นแพ้ทั้งหน้าแดงทั้งหน้ามันก็คือดีขึ้นดีขึ้นประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
เป็นเรื่องที่น่าแปลกที่การรักษาเริ่มต้นผ่านไปเพียงไม่กี่สัปดาห์จากการให้สมุนไพรธรรมชาติอาการสิวที่เป็นอยู่ก็ดีขึ้นอย่างชัดเจนสิวใหม่ที่เกิดขึ้นไม่มีอาการอักเสบและเป็นผื่นแดงแต่ยังคงมีอาการอักเสบของสิวเก่าอยู่บ้างโดยเฉพาะเวลาที่เป็นรอบเดือน
ก็หลังจากที่เราเริ่มล้างพิษไปได้ประมาณ หนึ่งหรือสอง สัปดาห์เนี่ย การตอบสนองก็เริ่มเห็นแล้วนะนะครับเท่าที่ได้คุยพูดคุยกับน้องแอนก็คือว่าไอ้สิวเม็ดใหม่มันไม่เกิดขึ้นมาเยอะเหมือนเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนนั้นคือแทบจะทุกพื้นที่ตารางนิ้วของของผิวหน้าเนี่ยจะมีการอักเสบขึ้นใหม่ตลอดนะฮะของเก่ายังไม่ทันจะหายเลยเม็ดใหม่ก็มาละนะครับก็หลังจากที่เราเริ่มทำการรู้หรือว่าล้างพิษด้วยสมุนไพรเนี่ยนะครับก็ทำให้อาการของสิวเม็ดใหม่มัน มันไม่มี นะครับนะแต่อาจจะเป็นจังหวะที่มีรอบเดือนมาด้วยนะฮะฮอร์โมนเริ่มมีการผันผวนอีกนะครับแล้วก็ตอนนั้นก็เลยเริ่มมีการฝังเข็มไปบ้างมีจะมีจุดฝังเข็มที่บริเวณท้องน้อย แล้วก็จุดบริเวณขาซึ่งจะเป็นการปรับสมดุลของธาตุน้ำก็คือฮอร์โมนในร่างกายนั่นเองซึ่งเราก็ได้เริ่มฝังเข็ม
ก็คือพอมาถึงระยะหนึ่งช่วงพอดีขึ้นระยะหนึ่งแล้วชีวิตประจำวันแอนก็ยังเหมือนเดิมค่ะคือแบบแอนยังไม่ปรับเท่าไหร่ก็คือช่วงมีนาเมษาก็สอบเข้าปริญญาโทก็เครียดในการอ่านหนังสือเครียดเครียดเรื่องที่ตัวเองเป็นอยู่แล้วเพราะแอนเป็นคนขี้กังวลว่าแบบเมื่อไหร่มันจะหายเครียดทุกวันเครียดตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะอารมณ์ก็ไม่ดี อาหารการกินก็คือแบบตอนแรกไม่ปรับอาหารการกิน ยังกินอาหารฟาสต์ฟู้ดยังกินอาหารทะเลยังกินอาหารตามใจปากค่ะพอจากที่ดีขึ้นมันก็ขึ้นมาเยอะเหมือนเดิมทีนี้ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอว่า ทำยังไง คุณหมอก็เหมือนแบบแจ้งว่ามันเป็นเพราะชีวิตประจำวันเราเองก็คือคุณหมอก็จะสอนตลอดค่ะว่าให้ปรับตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเช่นเรื่องอาหารเรื่องอารมณ์เป็นสำคัญอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือพอรักษามาระยะหนึ่งใช่ไหมคะก็รู้สึกว่าโอเคผื่นแพ้มันหายสิวอักเสบก็ไม่ขึ้น แต่ก็คือแบบโอเคทั่วไปของการเป็นสิวก็คือต้องทิ้งรอยใช่ไหมคะก็คือตอนนี้ก็คือเหลือแต่รอยค่ะที่แอนกังวลมากก็คือแบบเหลือแต่รอยตอนนี้ก็คุณหมอก็หาวิธีรักษาต่อไปก็คือแบบ มีวิธีรักษาตามขั้นตอนต่อไปค่ะ
เรื่องสิวอักเสบของน้องแอนนี่มันมีส่วนที่มันเชื่อมสัมพันธ์กับเรื่องของฮอร์โมนค่อนข้างจะเยอะทุกครั้งที่มีรอบเดือนเนี่ยก็จะมีการเห่อหรืออักเสบมากเป็นพิเศษ นะครับดังนั้นเนี่ยในช่วงแรกที่เราใช้เวลาอยู่เยอะพอสมควรเนี่ยคือเน้นการปรับสมดุลของของเลือดลมเรื่องของฮอร์โมน ด้วย ซึ่งก็ก็ได้ผลที่เริ่มเห็นชัดครับในช่วงประมาณเดือน กุมภาพันธ์มีนาเนี่ยนะครับแต่ว่า ของใหม่ไม่มี มากวนใจนะครับแต่ของเก่าเนี่ยเนื่องจากว่าพอมันเกิดการอักเสบขึ้นหนึ่งครั้งเนี่ย สิวก็จะบางทีจะมีสีที่มันคล้ำๆนะครับเราก็ต้องการที่จะ ทำให้มันจางเร็วขึ้นนะครับก็เลยมีการพูดคุยว่าอย่างนั้นนี่เราลองใช้วิตามินบำบัดดูซิตัวหนึ่งซึ่งเรารู้ว่ามีคุณสมบัติในการที่จะฟื้นฟูบำรุงสภาพผิวได้ดีคือวิตามินซี นะฮะเพราะอะไรเพราะวิตามินซีเนี่ยมันจะเข้าไปซ่อมแซมเข้าไปเสริมสร้างคอลลาเจนต่างๆในในชั้นผิวหนังนะครับนะฮะแล้วก็ก็ทำให้ไอการฟื้นฟูสภาพผิวเร็วขึ้นนั้นสีผิวมันก็จะได้กลับสู่สภาพปกติได้เร็วก็เลยเริ่มมีการตัดสินใจที่จะให้วิตามินซี นะกับน้องแอนด้วยนะครับ
ผ่านมาได้หลายเดือน อาการสิวอักเสบของน้องแอน จากที่เคยรักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย แต่เวลานี้กลับดีขึ้นกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว สิวใหม่ไม่ค่อยเกิดขึ้น ปัญหาตอนนี้มีเพียงรอยดำและรอยแผลเป็นเท่านั้น
ก็ในกรณีของน้องแอนนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจว่าพอเราเริ่มควบคุมปัจจัยต่างๆไม่ว่าเรื่องการกินการอยู่ได้ดีเนี่ยนะฮะในช่วงมีนาเนี่ยถือว่าอาการดีขึ้นเยอะนะครับรอรอเหลือแค่ จัดการกับไอ้รอยเก่าๆให้มันมันจางไป แต่คราวนี้เนี่ยในช่วงเดือนเมษา หมอก็สังเกตว่าเอออาการของสิวมันเริ่มที่จะเป็นกลับซ้ำขึ้นมาอีกนะครับ ซึ่งเท่าที่ซักประวัติก็ชัดเจนครับนะฮะช่วงนั้นน้องแอนเริ่มมีการเรียนนะครับต้องอ่านหนังสือเตรียมสอบนะมีความเครียดอดหลับอดนอนซึ่งซึ่งนี่ก็คือปัจจัยอันหนึ่งซึ่งทำให้ฮอร์โมนมันผันผวนแล้วก็ทำให้อาการสิวอักเสบมันกลับขึ้นมาได้อีก ซึ่งข้อแนะนำที่เราเพิ่มเติมให้กับ น้องแอนในช่วงนั้นก็คือบอกเอาละ โอเคเราเราก็มาตั้งหลักกันใหม่นะครับเรื่องของการกินอาหารเวลาท่องหนังสือบางทีกินก็อาจจะเอา สะดวกเข้าว่านะฮะก็ก็ขอให้มาดูแลการกินใหม่นะครับและประกอบกับเรื่องของระบบ การขับถ่ายก็อาจจะรวนไปบ้างนะฮะก็เลยมีการพูดกันว่าเออต้องดูแลดีๆนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าระบบกระเพาะลำไส้การย่อยอาหารที่มันไม่ปกติมันก็จะเป็นตัวที่สะสมเอาสารพิษสารเสียเข้าไปนะฮะและบางทีลำไส้เกิดการอักเสบและคายเคืองเนี่ยมันก็จะทำให้ไอ้ตัวสารพิษสารเสียที่อยู่ในอยู่ในลำไส้เนี่ยมันหลุดเข้าไปในกระแสเลือดแล้วก็ทำให้การอักเสบเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นนะซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องการตัวช่วยเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็เลยมีการให้สารในกลุ่มของพวกโปรไบโอติก ไปไปเสริม นะโปรไบโอติกเนี่ยเป็นหลักของการที่เรารักษาสมดุลของแบคทีเรียในลำไส้ซึ่งโดยปกติจะมีแบคทีเรียที่ดีๆคอยย่อยอาหารให้เราลดการอักเสบของลำไส้นะครับช่วยสร้างภูมิต้านทานวิตามินอะไรต่างๆให้เรานะครับกับมีแบคทีเรียอีกพวกหนึ่งคือแบคทีเรียที่แย่ๆที่จะคอยสร้างก๊าซ ที่มันเป็นก๊าซเสียทำให้มีลมในท้องท้องอืดอะไรเยอะรวมทั้งเรื่องของ ไอสารพิษต่างๆซึ่งไปก่อการอักเสบและคายเคืองของลำไส้เนี่ย ก็ปรับสมดุลสมัยซึ่งโปรไบโอติกคือการเอาสกัดเอาแบคทีเรียที่ดีๆเนี่ยนะออกมาในรูปแบบหนึ่งแล้วก็ให้ใช้เป็นเหมือนอาหารเสริมที่กินเข้าไปนะมันก็จะเข้าไปเพิ่มจำนวนแบคทีเรียที่ดีๆเนี่ยในลำไส้ทำให้สมดุลของลำไส้กลับมาปกติอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งเมื่อเมื่อ เราปรับสมดุลตัวนั้นได้แล้วปรากฏว่าเอออาการต่างๆที่เป็นอยู่เนี่ยดีขึ้นอย่างอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
ก็สิ่งที่เปลี่ยนไปของแอนก็เรียกได้ว่าเปลี่ยนทั้งหมดเลยดีกว่าค่ะเปลี่ยนทั้งหมดในชีวิตประจำวันเลยคือแบบปกติแอนเป็นคนที่เมื่อก่อนเราทำงานออฟฟิศใช่ไหมคะเวลาจะกินอะไรก็คือแบบเอาเร็วเข้าว่ากินอาหารขยะฟาสต์ฟู้ดทุกอย่างคือเป็นคนที่ไม่ได้ใส่ใจตัวเองอะค่ะคือแบบสวยแต่ภายนอกจริงๆแต่ตอนหลังมาเหมือนพอมาหาคุณหมอคุณหมอก็ชี้แจงว่า เวลาเรื่องอาหารเป็นเรื่องสำคัญ เมื่อก่อนแอนไม่กินผัก ก็คือเดี๋ยวนี้ต้องเปลี่ยนมากินผัก แล้วก็เมื่อก่อนไม่กินน้ำผลไม้ กินแต่น้ำอัดลมก็ต้องเปลี่ยนทุกอย่างเลยค่ะ เปลี่ยนมาเปลี่ยนชีวิตประจำวัน แล้วก็เรื่องการนอนเมื่อก่อนก็คือแบบเหมือนอดนอนนอนดึกเพราะว่าอ่านหนังสือเล่นเกมคุยกับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวนี้ก็คือต้องเปลี่ยนปรับใหม่หมดเลย คือแบบนอนให้เร็วขึ้น แล้วก็เรื่องแบบเรื่องการขับถ่ายอย่างเงี้ยไม่ไม่ให้ละเลยขึ้นสำคัญมากจริงๆอะค่ะ
ก็ ในที่สุดแล้วเมื่อน้องแอนเข้าใจถึงความสำคัญของการปรับเปลี่ยนเรื่องพฤติกรรมการอยู่การกินการ ไม่เครียดการไม่นอน ดึกนะครับให้ความสำคัญกับอาหารกินผักกินผลไม้มากขึ้น ดูแลเรื่องของสุขลักษณะเรื่องของการระบบการขับถ่ายให้ดีก็อาการดีขึ้นเยอะนะผมผมให้คะแนนอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสำหรับเรื่องของสิวที่ที่อักเสบอยู่นะครับนะฮะ สิวเม็ดใหม่ไม่มีละตอนนี้เหลือเรื่องของเคลียร์ไอตัวรอยรอยคล้ำต่างๆให้มันกลับไปสู่สภาพที่ปกตินะครับอีกอันนึงซึ่งเราเราเป็นการบ้านเพิ่มเติมซึ่งเราก็ต้องทำด้วยก็คือ กรณีของน้องแอนเนี่ยเรื่องของระบบเลือดลมเรื่องฮอร์โมนนะในช่วงที่มีประจำเดือนจะเป็นช่วงที่เราเราเห็นได้ชัด นะครับว่าถ้าช่วงไหนประจำเดือน มีลักษณะที่ปกตินะ เป็นสีสดนะครับนะก็จะทำให้อาการอักเสบน้อยแต่บางช่วงซึ่งกิน กินอาหารผิดแปลกนะครับไปกินอาหารทะเล นะฮะนอกบ้านซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามีพวกผงชูรสอะไรด้วยหรือเปล่านะครับ ไปกิน อาหารพวกฟาสต์ฟู้ดมันก็จะทำให้คุณภาพของ ประจำเดือนอาจจะเปลี่ยนไปบางทีสีเปลี่ยนเป็นสีคล้ำๆอะไรพวกนี้นะก็จะ ส่อแววที่มันจะอักเสบได้ง่ายเราก็ต้องปรับซึ่งก็จะมีในช่วงหลังจึงมีการเสริมเรื่องของสมุนไพรที่ที่ปรับ เลือดลมนะฮอร์โมนด้วยนะครับ
ก็พอแอนเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างตามคำแนะนำของคุณหมอแล้วใช่ไหมคะทุกอย่างก็คือก็เริ่มไปในทางที่ดีค่ะ ก็ผื่นแพ้ต่างๆก็โอเคหาย แล้วก็การขับถ่ายดีขึ้น สิวใหม่ก็ไม่ค่อยเกิด แล้วก็ผิวพรรณก็ดีขึ้นค่ะ ก็ไม่ได้แห้งกร้านเหมือนแต่ก่อน แล้วก็อารมณ์ดีขึ้นแน่นอนค่ะ เพราะว่าแอนเป็นคนหนึ่งที่ขี้กังวลมาก เพราะเป็นผู้หญิงไงคะ พอแบบมีสิวบนใบหน้าก็จะรู้สึกว่าแบบไม่อยากออกไปข้างนอก เก็บตัว ก็คือไม่ไปไหนเลย แต่ตอนหลังมาก็คือแบบพออาการดีขึ้นก็ออกไปข้างนอกมากขึ้น เหมือนพบปะผู้คนมากขึ้น แล้วก็อารมณ์ดีขึ้นค่ะ
แม้การรักษาจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้น แต่เมื่อมาถึงช่วงเดือนเมษายน ที่น้องแอนต้องเรียนหนัก อดหลับอดนอน เพื่ออ่านหนังสือ ประกอบกับพฤติกรรมหลายๆอย่าง จนไปกระตุ้นการอักเสบของสิว ทำให้ต้องปรับเปลี่ยนแผนการใช้ชีวิตแบบเดิมๆ ควบคู่ไปกับการรักษา
ประเด็นสุดท้ายที่อยากจะฝากถึงก่อนที่เราจะปิดเคสนี้ก็คือเรื่องของ ประเด็นของน้องแอน ซึ่งปัญหาสิวอักเสบหรือผื่นแพ้ต่างๆเนี่ยมันเป็นผลสืบเนื่องมาจากวิธีการกินการอยู่ของวัยรุ่นสมัยนี้ ไม่ใช่เคสที่พบได้ยากจริงๆ เป็นเคสที่พบบ่อยมากในวัยรุ่นปัจจุบัน และนี่คือเหตุที่วัยรุ่นปัจจุบันมีปัญหาเรื่องสิวอักเสบจะต้องวิ่งไปรักษาตาม คลินิกต่างๆนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งซึ่งบางทีเขาไม่ถูก กระตุ้นเตือนให้รู้ก็คือว่าเขาสามารถทำให้ปัญหาเหล่านี้ดีขึ้นได้ด้วยตัวของเขาเองด้วยการปรับเปลี่ยนวิธีการกินการอยู่ การกินอาหารที่ดี การนอนหลับพักผ่อนที่พอเหมาะผสมนะครับนะฮะแล้วก็เรื่องของการไม่เครียดนะครับ นี่คือ สิ่งที่จะชี้วัดความสำเร็จในระยะยาวที่ทำให้ปัญหาเรื่องของสิวอักเสบในวัยรุ่นเนี่ยห่างออกแล้วก็ สามารถที่จะควบคุมได้ในที่สุด
ก็จากประสบการณ์ของแอนโดยตรงนะคะ แอนก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นวัยรุ่น คือต้องการอยากได้เห็นผลเร็ว เสียเงินเท่าไหร่ไม่ว่า ก็เลยไปหาไปพึ่งคลินิกดังๆ ตามห้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ด้วยความเชื่อที่ว่ามันจะเร็ว แล้วมันจะดี แต่เมื่อทำไปแล้วก็ผลปรากฏว่าโอเค ถามว่ามันหายไหมมันก็หายแต่ในระยะสั้นๆค่ะ แล้วมันก็กลับมาเป็นอีก แต่พอรู้จักที่นี่มาหาที่นี่มันเป็นในระยะยาวไงคะถึงผลมันจะช้ากว่าที่เราไปหาตามคลินิกดัง แต่ว่ามันได้ผลยาวนานแล้วก็ได้ปรับไม่ได้แค่เรื่องสิวอย่างเดียวค่ะ มันร่างกายส่วนอื่นทำให้แบบสุขภาพดีขึ้นด้วย แล้วก็ส่วนค่าใช้จ่ายเนี่ย ก็จากการที่ไปหาแพงๆมามาที่นี่ก็คือ อาจจะแบบไม่ได้แพงเท่า หรือไม่ได้แพงหรือเห็นผลเร็วเท่ากับคลินิก แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ได้คือสุขภาพและก็ สุขภาพที่แบบดีในระยะยาวไปเลยอะค่ะ ก็อยากจะฝากวัยรุ่นนะคะ อย่างแอนก็ถ้าบางคนอาจจะคิดว่าแบบคลินิกพวกนี้ดีและเร็ว ฉันไปทำมาฉันเลิศแบบเลเซอร์อะไรต่างๆเงี้ยค่ะ ก็อยากให้เปลี่ยนมุมมองใหม่ อยากให้เปลี่ยนเรื่องพฤติกรรม อยากให้เปลี่ยนเรื่องแบบอาหารการกินอย่างนี้มากกว่าค่ะ มันไม่ต้องเสียตังค์เลย แต่ว่าสุขภาพดีขึ้นได้ค่ะ
ถึงแม้ว่าการรักษาที่ผ่านมาจะได้ผลดีมากขึ้นแล้ว แต่อย่างไรก็ตาม หากยังไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเดิมๆ ที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดสิวของวัยรุ่น สุดท้าย แม้จะรักษาอย่างไร ก็คงจะไม่ประสบผลสำเร็จ ดังนั้นพฤติกรรมการใช้ชีวิตจึงมีความสำคัญไม่แพ้กัน การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่น้องแอนเคยชิน แม้จะยากลำบากแค่ไหน แต่ก็คุ้มค่ากับผลลัพธ์ที่ออกมา ช่วงหน้ามาดูเมนูอาหารง่ายๆ ที่จะช่วยรักษาและป้องกันไม่ให้เกิดสิว ด้วยวัตถุดิบที่หาได้ง่ายและไม่แพง ในช่วงหมอเข้าครัวค่ะ